ครับ โอเคเข้าเมนูก่อน โอเคนะครับวันนี้เราต้องเอาไอแลมโบ้ไปด้วยนะครับ ไม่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  โอ้ ไอ้เหี้ยโอเคผมดูโฆษณาผิดแล้วล่ะ <laughs> ใส่ยานอนหลับเข้าไปโอเคกูพร้อมละไอ้เหี้ยเจอกูแน่ แม่งเด็กเมายากันยุงรู้จักปะ กองทัพเด็กเมายากันยุงไปละ เดี๋ยวกูเล่นแต่ทหารเมายากันยุงไปก่อน บุกไอ โอ้ไอ้เหี้ยระเบิดกู reload เสร็จแล้วมึงเจอกูไอ้ป้อมหลักเนี่ย เจอแรมเกกู ป้อมนี้เอาผ่านไปก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยกูชอบปืนกลมึงว่ะเพื่อนโคตรสนุกเลย เอ้ย เอ้ยตรงนี้ถูกโจมตีมันตัดกำลังทหารกู โน โกยาเมาให้มันดมก่อน มันก็เมาตายหาละเอาไอแรมเกก่อน เออบุกเลยบุกเลยบุกเลย ไอแรมเกยิงมัน ไปช่วยเพื่อนมึงเลย ไปซะนะ ผมว่าฐานนี้มันจะบุกง่ายกว่าวะ เอาอยู่แต่ฐานนี้บุกไปเลย โอเคเรามาดูการยิงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของไอแรมโบ้กันนะครับ ตอนนี้คือมาเริ่มใช้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ละ โอเค อ่านต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้พวกแรมเกพวกนี้นี่ ฆ่าล้างทหารตัวเองก่อน
Victory is ours!
โอเค ได้บูย่าละ เชี่ย2 อันต่อเกมเหรอวะ โอเคโอเคไอ้พวกนี้ก็พอละไอ้พวกนี้ก็พอละ เอาเยอะละเอาแอมโบ้ไปก็พอละกูอะ โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นเป็นเป้าสดเลยเหรอวะ เล่นเป้าสดแบบนี้เลยเหรอ เชี่ยน่ากลัวเว้ย ไอ้แลมโบ้บุกข้างหน้าดิ มีขยาพิษนะ โอเคแบตกูจะหมดละ โอเคนะครับผมจะส่งแลมโบ้ออกไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกมันก่อน กระกระกระ กระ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  กระกระกระ เย่แลมโบ้กูกระกระจนมันจะตายห่าหมดละ โอเคแลมเกเพื่อนพร้อมได้เลยเพื่อนแลมเก มึงดมกัญชาไปไป โนมันเอาควันกัญชาไม่ไม่โอ้ยกูเมากัญชาจนโอยตาย บวกพวกมึงชิบหายละกูกัญชาไว้ตรงนั้นเราจะรอดไหมนี่ รอดอยู่แล้วเพื่อน
Victory is ours!
โน เอ้ยอะไรเนี่ย หน่วยปลดทหารเกย์วะ โอ้ เฮ้ไอ้เหี้ยกูได้ทหารใหม่มาแล้ววะ ใครนี่ ทำไมกูจะไปใช้ งั้นเอาผู้พันขี้หมาออกก็แล้วกัน ใส่เป็นไอ้ผู้พันขี้หมาออก <laughs> ผู้พันขี้หมากูได้ไม่ได้ใช้ เจอนัก sniper กู ไอ้นี่คนเดียวน่าจะพอแล้วมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยอย่าเล่นระเบิดดีกูเปลือง ไปเร็วๆไปเร็วๆ ไปเร็วไอ้นักสไนเหี้ย มึงอยากตายเหรอ โอ้นักสไนกูจะตายละ ทำไมกองทัพอันนี้มันไม่โหดจังวะ โอ้โหไอ้เหี้ย one shot เลยเหรอ <coughs> ไอ้นักสไนมันอยู่ตรงนี้แหละ มึงดมยาเขียวไป เอานักสไนอีกคนหนึ่ง เอาไว้ให้มันซุ่มยาเขียวอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหมึงไม่โหดเกินอ่ะ ไม่นัก sniper กู no ไอ้แลมโบ้มันกละกละอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องห่วงอะไรหรอก คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงว่ามีปัญหากับเน็ตหน่อยนะครับ โอ้ยเหี้ยแม่งโหดเกินไอ้นัก snipe เนี่ย บุกเลยบุกเลยบุกเลย ไปเลยไปเลย เป้านี้ผ่านเป้านี้ผ่านมึงดมยาเขียวไปไป นะดมยาเขียวไปไป ไม่นะนักสไนมึงโหดเกิน ไม่มันโจมตีเป้าหลักแล้ว ไอ้นักสไนนี่แม่งดมยาเขียวอยู่เนี่ยแหละตอนเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูสงสารคนดมยาเขียวอ่ะ เหี้ยไอ้ฝั่งนี้ก็มีนักสไนอยู่ ไอ้นักสไนมึงเร็วๆไปเลย มึงจะอยู่หาพ่อมึงเหรอ กูให้มึงผ่านไอ้ควาย หมายังฉลาดกูมึงอีกไอ้เหี้ยอยู่เป้านี้อยู่เป้านี้ ไอ้นักสไนมึงอยู่ตรงนี้แหละ แลมโบ้มึงอยากโดน one shot เลยเพื่อนตั้ม ตั้ม วอลเลมเกมเนี่ยมึงดมยาเขียวไปแบบลูก โน ผู้บัญชาการกูสูบยาเขียว ปรำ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  คือแลมโบ้มันบูมเกินเว้ย กูสั่งบุกเลยกูสั่งบุกเลย ตรงนี้ให้ผ่านตรงนี้ให้ผ่านเร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย ปรำ แลมโบ้หัวระเบิด ดูก่อนนะ วัวคนใช้วูดเพกไม่ใช่วูดเพกเกอร์ดิ AKS ดิ เฮ้ยไอ้นี่มีทหารก่อหนักมา What the fuck ไม่อยู่เป้านี่ก่อนนะ ดมยาเขียวไป โอ้จะรอดไหมนี่ ดูดิมันขว้างเหี้ยอะไร โอ้ กูต้องเล่นสะสมประชากรมาละ ถ้ากูโดนยึดนี่กูอยู่คลิปแล้วนะ โอ้ตาย เฮ้ยกูไม่เล่นแม่งแล้ว